สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Honey on Tour กับน้องพิกเซล จอมซนของเราไปเที่ยวกันเลย วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกระบี่ค่ะ หลังสงกรานต์ถนนโล่งมากๆเลย ดู ขับโล่งสบายๆเลยค่ะวันนี้ นี่ วิวสวยมากๆเลยค่ะ นี่ เราขับเลียบชายหาดมานะคะ นี่คือหาดนพรัตน์ธารา นี่มีแลนด์มาร์คให้มาถ่ายรูปกันด้วยสวยมากๆเลย วันนี้อากาศดีอยู่นะ ต้นปาล์มพันธุ์นี้สวยมากๆเลยค่ะ อยู่ริมทาง เจอบ่อยมากๆเลยที่จังหวัดกระบี่ นี่แลนด์มาร์คของอ่าวนางจ้า เป็นหอยชักตีน และนี่เราลงมาดูวิว ความสวยงามกัน ไปเดินเล่นกันเลย เราไม่ได้เตรียมพร้อมการถ่ายรูป แต่เราอยากมาพักผ่อนมากๆเลยนี่
ถึงแล้วทะเล
น้ำทะเลสวยมากๆเลยนะคะ เหมาะกับการมาชิลๆมากเลย มานั่งเล่นเด็กๆน่าจะชอบกันนะคะวันนี้ ชายหาดอาจจะไม่สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็โอเคอยู่นะ คนก็ไม่เยอะเลย อืม เดินเล่น ไม่ร้อนเท่าไหร่นะวันนี้ อืม ฟังเสียงคลื่นกันไปเลย ทำไมตอนถ่ายไม่เห็นแก้วใบนั้นนะ ว้าว เสียงคลื่นสบายจังเลย เดินเล่นกันชิลๆกันไปเลยค่ะ ที่หาดอ่าวนาง ที่วิวสวย ที่จอดรถหาง่ายมากๆเลยนะคะ หลังจากสงกรานต์เนี่ย น่าจะมาเที่ยวกันเลยนะคะ รถไม่ติด อืม ดูสิ น้ำทะเลใสมาก วันนี้ แต่มีแมงกะพรุนเยอะมาก บนชายหาดก็มีเยอะมากๆเลย นี่นี่ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง
นึกว่าทีแรกเป็นฝูงปะ
ตรงนี้ตัวหนึ่ง ดูมีเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ ตรงนั้นเป็นครอบครัวเลย
อืมเป็นครอบครัวเลย
เต็มหมดเลย นี่ โน่น คลื่นกำลังจะซัดแมงกะพรุนขึ้นมาอีกแล้ว
อืม คลื่นซัด แมงกะพรุน
เอ็นดูจัง ธรรมชาตินี้ นี่ แล้วเราก็เดินเล่นไป
เดินเล่นเดินเล่นไปแล้ว
<chuckles> ทำปากแบบไม่ร้อนเลย
อากาศดีดี
นี่ วิวสวยๆ เดินเล่นกันแบบชิลๆเลยค่ะ อากาศดีมากๆ คนก็ไม่เยอะเลย นี่สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ มีจุดแลกเงิน จุดแลกเปลี่ยนของธนบัตร และนี่มีจุดบริการนักท่องเที่ยว มีจำนวนมากเลยนะคะ และมีจุดที่ขายตั๋ว เอ่อ นั่งเรือชมวิวกันเยอะมากเลยค่ะ นี่เป็นความเป็นมาของหอยชักตีนนะคะ เราก็มานั่งชิลๆกันตรงนี้ มีที่ร่มให้เรานั่งนิดนึง นั่งพักผ่อนหย่อนใจก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะกลับบ้านกันเลย กลับแล้วค่ะ ฝากฮันนี่ออนทัวร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ